สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้า อ่า มาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยจ้าฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้วันจันทร์วันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบจะเดือนตุลาคมสำหรับวันจันทร์มื้อนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนานี่แอดจอยก็ลงให้สองสูตรเนาะมีสูตรเดิมจ้าสำหรับสูตรเดิมนี่คือเด่นวิ่งรูดสองตัวอีกสูตรคือเด่นวิ่งรูดตัวเดียวนั่นคือแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนั่นเองจ้าสำหรับลาวพัฒนาลงให้สองสูตรเพื่อนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเนาะจ้าเพื่อมีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ว่ามักหรือว่าชอบก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ เผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ถูกใจกันจังคอยตามเนาะจะรับชมไว้เป็นแนวทางจ้ารับชมลาวพัฒนาสูตรเดิมแล้วก็อย่าลืมรับชมลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเราจะรับชมลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวก็อย่าลืมรับชมลาวพัฒนาสูตรเดิมเนาะจ้าเพราะว่า สูตรเม็ดเดียวนี่บางเถื่อบางครั้งแอดจอยก็อาจสิจับเลขเด่นพลาดไปเนาะเพราะว่าเด่นวิ่งรูดอยู่ตัวเดียวเนาะจ้าส่วนสูตรที่สองนี่คือ เด่นวิ่งรูดสองตัวอ่าตามนี้เลยจ้า มักตัวได้ชอบตัวได้กะลองพิจารณาเบิ่งได้จ้าสำหรับผลฮานอยเม็ดเดียวของมือวานจะเด่นไปที่สองวิ่งรูดจ้าสำหรับ หน่วยเม็ดเดียวของเรา สำหรับผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจห้าเจ็ดหนึ่งล่างสี่สี่สำหรับเบิร์นเมื่อวานถ้าจำบ่ผิดนี่คือมีห้าห้าหกหกสองสองเนาะเขามาเบิร์นสี่สี่จ้ะสำหรับสายเบิร์น สำหรับรอบพิเศษจะสี่หนึ่งแปดล่าง เจ็ดแปด แปดบนแปดล่างกันเลยทีเดียวพลาดไปสำหรับรอบปกติจะแปดหนึ่งเก้าพลาดไปจะสองตัวหลังรอบปกติสองแปดสำหรับสองแปดเข่าตรงๆจะมารอบปกติ เน้นพีตัวเนาะเด่นสองวิรุธสองมา รอบ วี ไอ พี จะห้าแปดหกล่างหกเจ็ด โหมือนี่แปดไหลยาวอยู่เนาะ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหกเนาะ สองแปดเนาะจ้ะของเฮามีเด่นสองรูดสองโอ้ถ้าสูตรเม็ดเดียวมือถ้าจับได้แปดถือว่าปังมากเลยเนาะ อ่ะของเฮาเข้าเด่นสองรูดสองมาจับคู่เข่าตรงๆจะสองแปดรอบปกติจ้าโอเคมาน้อยแต่มานะ มาตรงๆเลยถ้าจับเลขเด่น ได้ก็ อาจสิมาได้แค่น้อยสองน้อยถ้าจับเลข เด่นเลขไรได้ตรงได้ ปังก็ถือว่ามากันได้แบบเด้งๆเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ลุ้นกันต่อจะแนวทางสีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจากแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า อ่ะขอสายเบิร์นก่อนละค่ะเนาะสำหรับสายเบิร์นจะทามักเบิร์นชอบเบิร์นกับพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะทามักเบิร์นชอบเบิร์นตามเบิร์นได้จ้าอ่ะแต่ก็ สำหรับสายเบิร์นเด้อจะตามมักถ้าชอบเบิร์นจ้าวันนี้ได้เบิร์นอยู่ที่ สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด แปดแปด สำหรับเลขเด่นแต่ละน้อยจ้าแต่ละน้อยแต่ละรอบรอบเฉพาะกิจกับรอบพิเศษ ชนกันอยู่ที่เด่นสองสองกับหนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นน้อย เฉพาะกิจกับน้อยพิเศษนี่คือได้ ได้เลขชนสองสองกับหนึ่งหนึ่งจ้ารอบปกติกับรอบ วี พี ชนกันอยู่ที่เด่นเจ็ดเจ็ด สำหรับเด่นเบอร์เลขแปดก็คือ เลขเด่น อ่าเด่นเด่นห้าน้อยมัดรวมของแอร์จอยชนกับเด่นน้อย วี ไอ พี จะชนกันอยู่ที่แปดแปดสำหรับ เลขเบิ้ลมื้อนี้รวมทั้งเบิดคือสองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดแปดจ้าสำหรับสายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จ้าแต่ว่า สูตรเม็ดเดียวแอร์จอยวางเลขเบิ้ลให้แค่คู่เดียวพอจะที่เหลือกะพิจารณากันเอาเนาะ สำหรับน้อย เม็ดเดียววันนี้ให้ไปที่เด่นแปดวิ่งลูดจ้า เมื่อวานแปดมาเต็มเมื่อนี้ยังคำนวณได้เด่นแปดวิ่งรูดแปดแนวทางสีมาตัวเดิมให้หรือบ่รอรุ่นจ้าห้าน้อยนี่บางเถื่อบางครั้งถ้ามาตัวเดิมกับตัวเดิมซ้ำๆเนาะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองสำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปดเลขเด่นของแอดจอยชนกันกับ เด่น วี ไอ พี จะแปดแปด แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก สายวิ่งสายรูดมักตัวได้ชอบถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า แอดจอยจับให้เป็นแนวทางแค่แปดคู่จ้า ตัวเน้นจ้าขอเน้นไปที่แปดห้า แปดหก แปดหนึ่ง แปดสอง ห้าน้อยเม็ดเดียวนี่คือแอดจอยไฮซีน้อยจากเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะเลือกพี่น้อง เอฟ ซี หมักอยู่ในสามรอบรอบปกติอันนี้ก็ฝากน้ำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าเอามือนี่คอยมาขอให้มาปังปังคอยมาเด้งเด้งละค่ะเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า